ข้าวจานเบ้อเร่อเลยครับผม ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับผมมากินข้าวเป็นเพื่อนกันนะครับผม <laughs> กินครับ วันไปทำงานได้กินเยอะนะครับผม น้องหล่อจะทานข้าวเยอะนะครับ เวลาทำงานนะครับผม ข้าวราดแกงครับผม <laughs> ทำข้าวราดแกงกินเลยนะครับผมจะได้ง่ายๆครับผมนี่ข้าวจานเบ้อเร่อไหมครับผมน้องหล่อกินประมาณ ความเผ็ด คนโตเนาะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเลียวนะครับผมสวัสดีพี่น้องชาวเลียวนะครับผม วันนี้มาทานข้าวกันนะครับทานข้าวเช้าก่อนจะไปทำงานนะครับอาหารนะครับผม กินข้าวด้วยกันนะ ขอบคุณมากๆเลยครับ ข้าวจานเบ้อเร่อเลยครับผม ว่า แกงเผ็ดไม่ได้ครับลูกชายกินไม่ได้เนาะ <laughs> ก็เลยต้องมาทำน้ำพริกราดเพิ่มอีกหน่อยครับผม มีอะไรทำก็ทำไปก่อนนะครับผม <laughs> ไม่ได้ครับ ต้องมีน้ำพริกราดเพิ่มหนึ่ง น้ำพริกปลาร้า ข้าวราดแกงครับผม <laughs> ทำข้าวราดแกงกินเลยนะครับผมจะได้ง่ายๆครับผมนี่ข้าวจานเบ้อเร่อไหมครับผมน้องหลอกกินประมาณ ทำกับข้าวเสร็จแล้วก็ ตักราด ข้าวแล้วครับง่ายดีครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ <laughs> กินครับ วันไปทำงานได้กินเยอะนะครับผม น้องหล่อจะทานข้าวเยอะนะครับ เวลาทำงานนะครับผม ข้าวจานเบ้อเร่อเลยครับผมได้ครับ ต้องมีน้ำพริกราดเพิ่มหนึ่ง น้ำพริกปลาร้า นี่นะครับผมตอนเช้านะครับผม <laughs> กินข้าวด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ คนโตกินเผ็ดครับผมคนเล็กกินไม่ได้ครับผม ต้องทำจืดๆไว้นะ มันเป็นเผ็ดนะครับผม นะครับผมอร่อยอร่อยครับผม ต้มกระดูกหมูครับ คนโตกินเผ็ดครับผมคนเล็กกินไม่ได้ครับผม ต้องทำจืดๆไว้นะ คนโตกินเผ็ดครับผมคนเล็กกินไม่ได้ครับผม ต้องทำจืดๆไว้นะ ความเผ็ด คนโตนะ <laughs> มันเป็นเผ็ดนะครับผม ขอบคุณมากครับกินง่ายอยู่ง่ายครับน้องหล่อนะครับผม ข้าวราดแกงครับผม <laughs> ทำข้าวราดแกงกินเลยนะครับผมจะได้ง่ายๆครับผมนี่ข้าวจานเบ้อเร่อไหมครับผมน้องหล่อกินประมาณ ข้าวจานเบ้อเร่อเลยครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวน้องหล่อกินข้าวต่อก่อนนะครับผม นะครับผม กินข้าวด้วยกันนะ ขาดไม่ได้ครับน้ำพริกครับผม น้องหล่อในขาด ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมเวลา4 นาทีแล้วน้องหลอกกินข้าวแล้วครับผม มีอะไรทำก็ทำไปก่อนนะครับผม <laughs> คนโตกินเผ็ดครับผมคนเล็กกินไม่ได้ครับผม ต้องทำจืดๆไว้นะ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับกินง่ายอยู่ง่ายครับน้องหล่อนะครับผม นะครับผมอร่อยอร่อยครับผม ต้มกระดูกหมูครับ มันเผ็ดๆนะครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวน้องเรากินข้าวต่อก่อนนะครับผม เอาจานมาเรื่อยเลยครับผม ชอบความเผ็ดครับผม ถ้าไม่กินเผ็ดจะไม่มีแรงนะไม่ค่อยมีแรงนะครับก็เลยต้อง กิน ขอบคุณมากๆเลยครับ ข้าวราดแกงครับผม ทำข้าวราดแกงกินเลยนะครับผมจะได้ง่ายๆครับผมนี่ข้าวจานเบ้อเร่อไหมครับผมน้องหลอกกินประมาณ ข้าวจานเบ้อเร่อเลยครับผม <laughs> กินครับ วันไปทำงานได้กินเยอะนะครับผม น้องหล่อจะทานข้าวเยอะนะครับ เวลาทำงานนะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ ทำกับข้าวเสร็จแล้วก็ ตักราด ข้าวแล้วครับง่ายดีครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมเวลา4 นาทีแล้วน้องหลอกกินข้าวแล้วครับผม เอาจานเบลอเลยครับผมคนโตกินเผ็ดครับผมคนเล็กกินไม่ได้ครับผม ต้องทำจืดๆไว้นะ ชอบความเผ็ดครับผม ถ้าไม่กินเผ็ดจะไม่มีแรงนะไม่ค่อยมีแรงนะครับ ก็เลยต้อง กิน ทำกับข้าวเสร็จแล้วก็ ตักราด ข้าวแหละครับง่ายดีครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ ความเผ็ด คนโตนะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับผมมากินข้าวเป็นเพื่อนกันนะครับผม